วันนี้การ์ตูนมาตรวจแพ็กเกจสารต้านอนุมูลอิสระ และวิเคราะห์ระดับวิตามิน แพ็กเกจ WellX ที่ N Health ร่วมกับ บี ดี เอ็ม เอส Wellness Clinic นะคะ จะเป็นยังไงตามไปดูกันค่ะสำหรับแพ็กเกจนี้ไม่ต้องงดน้ำงดอาหารก่อนมาตรวจนะคะ เป็นการวัดระดับสารต้านอนุมูลอิสระและวิตามินในร่างกาย เราจะได้รู้ว่าขาดวิตามินตัวไหน หรือมีตัวไหนเยอะเกินไป เพื่อปรับการใช้ชีวิตให้เรามีสุขภาพที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ โดยจะมีคุณหมอจาก บี ดี เอ็ม เอส Wellness Clinic แปลผลและให้คำแนะนำเฉพาะบุคคลด้วยค่ะ ตอบโจทย์สายรักสุขภาพมาก ๆ เลยค่ะ การใช้บริการที่นี่สะดวกมากค่ะการ์ตูนนั่งรอไม่เกิน ห้า นาที ก็ได้เจาะเลือดแล้วค่ะ ตอนเจาะเลือดบรรยากาศสบาย ๆ ไม่น่ากังวลเลย เจ้าหน้าที่ก็เป็นมืออาชีพมากค่ะ ส่วนผลตรวจจะออกวันถัดไปเลย พยาบาลของ บี ดี เอ็ม เอส Wellness Clinic จะโทรมานัดวันแปลผลกับคุณหมอนะคะ สามารถนัดวันเวลาที่สะดวกได้เลย นัดเสร็จจะได้รับลิงก์ฟังผลออนไลน์ หรือสะดวกเป็นโทรคุยก็ได้ค่ะ ส่วนผลตรวจก็จะได้รับผ่านอีเมลหรือแอปของ บี ดี เอ็ม เอส Wellness Clinic คุณหมอด้านเวชศาสตร์ป้องกันจาก บี ดี เอ็ม เอส Wellness Clinic จะอ่านผลและให้คำแนะนำการดูแลสุขภาพแบบเฉพาะบุคคลกันไปเลยค่ะ คุยกับคุณหมอเสร็จ คุณหมอจะจัด supplement สำหรับ สามสิบ วันอิงตามผลตรวจของเราเลยค่ะ เป็นการผลิตวิตามินขึ้นมาโดย บี ดี เอ็ม เอส Wellness Clinic เพื่อเราโดยเฉพาะเลยนะคะ ให้เราดูแลสุขภาพตัวเองแบบตรงจุดได้กว่าเคยค่ะ หากเพื่อนๆสนใจตรวจแพ็กเกจสารต้านอนุมูลอิสระ และวิเคราะห์ระดับวิตามิน สามารถสอบถามได้เลยที่ N Health ทั้ง สามสิบเอ็ด สาขา หรือทาง ไลน์ Official Account ที่ แอท ไซน์ N Health นะคะ